สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ โคมไฟ โซลาร์เซลล์นะครับผม อ่าของแลมตันนะครับผม ขนาด ห้าสิบ วัตต์นะครับ เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับผม แล้วก็สามารถกันน้ำได้ด้วยนะครับ ไอ พี หกสิบห้า นะครับผม เสาโคมไฟนะครับผมก็ใช้เป็นเหล็กขนาด สอง นิ้วนะครับ สูง ประมาณ สาม เมตรนะครับผม แล้วก็ทำฐานเทปูนนะครับ เราก็ตั้งนะครับให้ยิง ไปสวนด้านในนะครับผม ไปที่มุม อ่าสระนะครับ ส่วนแผงนะครับของเราก็เป็น แผง โมโนฮับเซลนะครับผม ผมก็ลองอ่าใช้งานมา สามถึงสี่ วันแล้วนะครับ ก็สามารถอ่าเปิดไฟได้ทั้งคืนนะครับผม สายไฟนะครับระหว่างโคมไฟแล้วก็ แผงโซลาร์เซลล์นะครับความยาว ห้า เมตรนะครับผม แต่ผมก็ติดตั้งไว้ด้านบนนะครับ รับแสง สิบห้า องศานะครับผม ตอนนี้ผมก็ตั้งไว้อยู่ที่โหมดออโต้นะครับ เดี๋ยวคืนนี้นะครับหนึ่งทุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะมา ดูความสว่างของไฟให้ดูนะครับ รีโมทอ่าควบคุมโคมไฟ อ่าโซลาร์เซลล์เรานะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม ปิดนะครับผม เปิดนะครับ ทีนี้ก็เป็นปุ่มอ่า เพิ่ม ความสว่างนะครับแล้วก็ ลดความสว่างนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า เปิด ความสว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เปิด ความสว่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สองปุ่มนี้ก็เป็นอ่าออโต้นะครับผม อ่า สาม เฮช ห้า เฮช แปด เฮช นะครับ ก็จะเป็นการตั้งเวลานะครับ เปิดใช้งานนะครับผม อ่า พอเราใช้งานครบ สามชั่วโมง ห้าชั่วโมง แปดชั่วโมงนะครับ โคมไฟเขาก็จะปิดอัตโนมัตินะครับ แต่ผมก็ใช้โหมดออโต้นะครับผม พอถึง อ่า ช่วงเช้านะครับผม โคมไฟเราก็จะดับเองนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นนะครับ โคมไฟเราก็จะเปิดอัตโนมัติเองนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดนะครับว่า แสงสว่าง อ่า โคมไฟเรานะครับ สว่างมากน้อยแค่ไหนนะครับผม ผมปิดนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดอันนี้นะครับผม อ่า หลอดไฟนะครับ ตอนนี้มืดมากเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ เดี๋ยวให้ดู มุมนะครับ มุมแสงสว่างนะครับ ครับ ครับ ผมก็ใช้ยิงนะครับ ยิงไป อ่า ทุ่งนาตรงนี้นะครับผม อ่า แบตเตอรี่โคมไฟนะครับ ก็ อ่า หก ประมาณ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ แผง โซลาร์เซลล์เป็นโมโน แปด วัตต์นะครับผม ใช้เวลาในการชาร์จ แบตเตอรี่นะครับ ก็ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับผม ก็สามารถ ใช้งานนะครับ ผมตั้งโหมดออโต้ก็สว่างถึงเช้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นข้อมูลรายละเอียดสินค้าให้ดูนะครับ ที่ด้านหน้าจอนะครับ ก็หวังว่านะครับ คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ต่อ เพื่อนๆนะครับ ที่กำลังมองหานะครับ โคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ และกดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ